ค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ ปุ้ย UK นะคะ สุพร Channel อีกแล้วค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ ปุ้ยนะคะจะ มา แสดงตัวอย่างนะคะใบ L นะคะ Provisional นะคะ Provisional Driving License นะคะของ UK นะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะปุ้ยจะต้องมีใบนี้นะคะก่อน ที่ปุ้ยจะไปสอบใบขับขี่นะคะ คือจะต้อง ไปเอาเอกสารนะคะ ไปเอาเอกสารอยู่ที่ไปรษณีย์นะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลนะคะ แล้วก็ ส่ง นะคะ แล้วก็ถึงจะได้ เขาเรียกว่า เสีย ภาษีเสียค่าธรรมเนียมนะคะ เสร็จแล้วก็ ส่งเอกสารเราตามที่เรากรอกเข้าไปแล้วเรียบร้อย เราก็จะได้ใบ L มานะคะ ใบ L นะคะ Provisional Driving License นะคะ ซึ่งปุ้ยก็ได้ตัวนี้มาแล้วนะคะ ปุ้ยก็เลยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ซึ่งปุ้ยก็เอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ อันนี้เป็นของ UK นะคะ ซึ่งมีด้านหน้าด้านหลังนะคะ เขาก็จะบอก นะคะ ซึ่งเขาก็จะบอกเกี่ยวกับ ว่า ขับรถประเภทไหนได้บ้างนะคะ ด้านหลังนะคะ เขาก็จะบอก นะคะ ซึ่ง ตัวนี้นะคะก็จะสามารถ ใช้นะคะใน UK ได้นะคะ ซึ่งเราจะต้องไปทำข้อสอบเหมือนที่สอบใบขับขี่นะคะ ที่ประเทศไทยตรงที่ว่า มันมี 50 ข้อนะคะ ต้องผ่าน 45 ข้อขึ้นนะคะ ถึงจะผ่านนะคะ แล้วก็มีแบบทดสอบ มีตัวอย่างนะคะ ปุ้ยเคยได้ทำนะคะ YouTube นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะในการ สอบใบขับขี่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Test Driving นะคะ หรือว่า Hazard นะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูนะคะ แล้วก็ฝึกฝนนะคะ เผื่อ มันก็ใกล้เคียงนะคะ มันก็ ปุ้ยก็เอามาจาก แบบโหลดที่ทดสอบนั่นแหละค่ะ เดี๋ยว ลองเข้าไปดูนะคะ ซึ่งปุ้ยมี ช่องของปุ้ยที่ทำทิ้งเอาไว้นะคะ เพื่อนๆที่สงสัยสามารถเข้าไปดูได้นะคะ และวันนี้นะคะก็คือ ที่ปุ้ยเอาตัวอย่างมาให้ดูนะคะ ก็คือจะต้องมีใบ L นี้นะคะ ก็คือ ใบ Driving License นะคะ ตัว L เนี่ยก่อนที่จะเข้าไปสอบนะคะ ต้องเอาตัวนี้ไปโชว์นะคะ พร้อมกับใบ EEA card หรือถ้าเรามีพาสปอร์ตนะคะ ก็ใช้รู้สึกว่าจะใช้พาสปอร์ตสัญชาติที่นี่ก็ได้หรือว่าสัญชาติไทยก็ได้นะคะ ก็ไปแสดงนะคะ แต่ใบนี้สำคัญนะคะ ก่อนจะเข้าสอบจะต้องมีนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ปุ้ยก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ คลิปนี้ซึ่งปุ้ยได้ให้เห็นนะคะตัวอย่างนะคะใบ driving license นะคะ หรือใบ L นะคะสำหรับคนที่จะไปสอบทำใบขับขี่นะคะสำหรับวันนี้ปุ้ยต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย